สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชม ทักทายไปยังพี่ๆน้องๆเรานะครับที่รักการเกษตร พี่น้องเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ทุกท่านนะครับที่ รับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมจะมา จัดการเรื่องของ น้ำหมักปลาเนาะน้ำหมักปลาที่ผมหมักได้เป็น6 เดือนกว่าละในถังเล็กนี้ ส่วนถังใหญ่นี่ก็หมักไปเมื่อวาน หมักไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 64 วันนี้ทำคลิป วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะก็เป็นวันรองวันสุดท้ายของ ปี 2564 นะครับ วันนี้จะมาจัดการในเรื่องของการตักเอาไขมันออก ตักเอาไขมันที่มันลอยขึ้นมา อยู่เหนือถังตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะกรองเอาน้ำใส่ขวด นะกรองเอาน้ำ หมักตรงนี้ใส่ขวดเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปฉีดพ่น เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆครับมาชมกันเลยครับ มาชมใกล้ๆกันครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นถังที่ หมักไปเมื่อวาน หมักไปเมื่อวันที่ 29 วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ 64 วันนี้วันที่ 30กลิ่นหอมครับท่านผู้ชมหอมนะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับเพราะว่าเราใส่ นั่นไปเนาะใส่กากน้ำตาลไป นะ อันนี้ผมหมักไป3 กิโลท่านผู้ชมนะหมักไป3 กิโลแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเรามี พวกหัวปลาพุงปลามีปลาอะไรก็จะมาเติมสัก2 กิโลให้มันครบ5 กิโลเนาะ ท่านผู้ชม ช่วงปีใหม่นะครับท่านผู้ชม กินกุ้งเผากินปลาเผากินอะไรอะไร หัวกุ้ง เปลือกกุ้งอะไรต่างๆก็ปูเปออะไรก็เอามาหมักได้นะครับ นะมาหมักก็ได้มาปนก็ได้เลยนะครับมาหมักปนได้ นะครับไม่ใช่ว่าปลาอย่างเดียวนะเป็นพวกหัวกุ้งอะไรต่างๆผมก็มาหมักปนกัน นะครับ อันนี้หมักไปเมื่อวานนะท่านผู้ชมเปิดให้ท่านผู้ชมดู อันนี้หมักไปเมื่อ6 เดือนที่แล้วแล้วครับท่านผู้ชม ด้านหน้าเนี่ย อันนี้ยกออกมาก่อน ที่มันเป็นขุ่นๆขาวๆด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวก ไขมันนะเดี๋ยวผมจะตักตรงนี้ออกก่อน จะตักตรงนี้ออกนะฮะตักตรงนี้ออกเราจะเหลือน้ำเหลือน้ำก็จะกรอง สำหรับถังเนี่ยมีทั้งปลาทั้งกุ้ง นะแล้วก็เปลือก แล้วปูกระดองปูอะไรก็มาใส่ตรงนี้หมดเวลาเรา เผากุ้งเผาอะไรต่างๆมันเหลือเราก็เอามาใส่ท่านผู้ชม นะครับเอามาใส่ผมเอามาเติมหมดอะนะเติมหมดแล้วก็มาเติมหมด อันนี้ผมก็จะตักนี่ออกก่อน เนี่ยท่านผู้ชมดูไขมัน ดู นะครับ ไขมันพวกนี้ก็ จะไปรวมกับนั่นอีกทีหนึ่ง ไอ้ปุ๋ยหมัก ไขมันเยอะนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะตักออกก่อน ถ้าท่านผู้ชมไม่สะดวกทำนะครับสะดวกทำเรื่องการหมัก น้ำปลาหมักปลาแบบเนี้ย นะครับท่านผู้ชมก็เนี่ย ก็หาซื้อเป็นที่เขาหมักสำเร็จมีขายครับ เปิดดูใน Lazada ก็มีเขาขายเป็นขวดเป็นขวด นะครับ ถ้าเป็นพวกปลาในการหมักนะครับถ้าเป็นพวกปลาพวกอะไรมันก็จะ ย่อยสลายหมดนะครับอันนี้เป็นพวกกุ้งเลยท่านผู้ชมเนี่ย นะ กล้ามมันขามันเนี่ยมันไม่ย่อย นะพวกกุ้งพวกอะไรต่างๆมันไม่ย่อยนะครับ มันไม่ย่อย เป็นพวกกุ้งพวกอะไรไม่ย่อยแต่มันก็หมักเอาน้ำมันนะครับ หมักเอานี้มัน ตักเอาไขมันออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะกรอง เอาน้ำไปใช้นะครับใส่ขวดไว้ใช้ กากอะไรที่มันกากอะไรที่มันอยู่ข้างบนนี่ก็เนี่ยหัวกุ้งนะท่านผู้ชม นะกุ้งเกิ้งผมก็มาหมัก ร่วมกันหมดนะครับ พวกกุ้งพวกอะไรต่างๆ กุ้งจะเยอะกว่าปลา นะช่วงแรกๆก็ใส่ปลาลงไปแล้วก็ มีพวกกุ้งที่เรากินอยู่แล้วก็มาโยนใส่โยนใส่ นะครับอะไรก็มาโยนใส่ตรงนี้แหละมันก็จะทำ มีหลายรูปแบบเนาะมีทั้งกุ้งมีทั้งปลา นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะเดี๋ยวจะกรอกใส่ ขวด นะลองใส่ขวดดูก่อน นะผมก็จะใช้แบบนี้ นะครับใช้ กระชอนนี้กดลงไปแบบนี้แล้วก็จะตักเอาน้ำมันนะครับ เดี๋ยวกรองอะไรเสร็จแล้วผมก็จะไป ผสมน้ำฉีดพ่นพืชผัก แบบนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็ตักเอาน้ำมาแบบนี้ นะเราก็จะได้น้ำหมักปลาแบบนี้ นะครับ เข้มข้นนะครับเนี่ย พวกมันปูมันกุ้งอะไรก็ออกมาอยู่ในนี่หมดนะครับ เพราะว่าเวลา กินกุ้งผงกุ้งเผาก็เอามารวมใส่เข้าไป ถ้าผู้ชมไม่สะดวกทำก็สั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมก็ขอมีขาย แต่ผมไม่ขายนะครับผมมีแค่นี้ผมไม่ขายนะ อ่ะก็ได้1 ขวดละ ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน นะได้1 ขวดแล้วช้อน กดลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาอย่างนี้ครับ นะตักขึ้นมาอย่างนี้ อัตราการใช้ท่านผู้ชมครับก็4 ช้อนโต๊ะเนาะ3 ช้อน4 ช้อนโต๊ะเนี่ยก็ต่อน้ำ20 ลิตร ผสมในถังก็เอาไปลดลาด นะลดลาดพืชผัก ทุกๆ7 วันหรือทุก10 วัน นะครับหรือจะเอาไปฉีดพ่นนะครับ ผสมน้ำฉีดพ่นได้ นะช่วยให้พืชผักของเราเจริญงอกงาม ใบงามใบอวบใบใหญ่เนาะ การใช้น้ำหมักอะไรก็แล้วแต่นะท่านผู้ชมครับก็ ขอให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับใช้อย่างต่อเนื่อง นะครับใช้อย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ใช่ว่าใส่ไปครั้งเดียว3 วัน 5 วัน 7 วันรดทีแล้วก็ เงียบไปเลยนะครับหยุดไปเลยแล้วก็รอว่า ก็ มันก็จะไม่งามนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็ ใช้เป็นประจำนะเราต้องใช้เป็นประจำ นะครับ จะใช้อะไรต้องใช้เป็นประจำ พืชผักของเราถึงจะได้งามเนาะ ถึงจะได้งาม ก็ชุดแรกนี่ก็คงจะได้ประมาณสัก3 ขวดก่อนท่านผู้ชม นะได้มาสัก3 ขวดนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยเวลามาใส่ขวดแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปฉีดพ่นพวกพืชผัก นะครับเอาไปฉีดพ่นพวกพืชผักที่ผมกำลังปลูกอยู่ นะทั้งพืชเล็กพืชใหญ่เนาะก็จะไปฉีดพ่น นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ที่เขาเข้ามารับชมใหม่ก็ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม หรือท่านผู้ชมที่ชม มานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ช่องตั้มเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้ พี่ให้น้องของเรานะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในปีใหม่ปี 2565 นะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ